สวัสดีค่ะ นางสาวปัณฑกาญจน์ เชยชื่นจิต
นางสาวปริชาติ รุ่งมงคล
และนางสาวบุษยรัตน์ พ่วงสุด
แตงกับปายอยากรู้ไหมคะว่า 14 กิจกรรมโลจิสติกส์มีอะไรบ้าง
อยากรู้ค่ะ เราไปรับชมกันเลย
1. การบริการลูกค้า การบริการลูกค้าคือกิจกรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับการตอบสนองความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก ความต้องการด้านการบริการข้อมูลในตัวของสินค้า การบริการด้านคุณภาพ
2. การจัดการขนส่ง การจัดการขนส่งคือ การจัดการเคลื่อนย้ายสินค้าวัตถุดิบ เพื่อวัตถุประสงค์ในการขนส่งในโหมดการขนส่งทางน้ำ การขนส่งทางระบบตู้คอนเทนเนอร์ และขนส่งต่างๆ อย่างต้องมีประสิทธิภาพ
3. การจัดการสินค้าคงคลัง การจัดการสินค้าคงคลัง คือการบริหารการจัดการควบคุมสินค้าคงคลัง การเก็บรักษาวัตถุดิบไว้ใช้ในปัจจุบันหรืออนาคต เพื่อให้วัตถุดิบใช้ในการผลิตมีจำนวนเพียงพอต่อการผลิตสินค้า
4. กระบวนการการรับคำสั่งซื้อ กระบวนการการรับคำสั่งซื้อคือกิจกรรมที่ดำเนินการตอบสนองตามคำสั่งซื้อของลูกค้า ในการดำเนินงานนั้นเป็นไปตามคุณภาพ ปริมาณ เวลาในการจัดส่งสินค้า รวมถึงราคาที่ลูกค้ากำหนด เพื่อสร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้า
5. การจัดการข้อมูลสารสนเทศ การจัดการข้อมูลสารสนเทศ คือการนำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดเก็บข้อมูล นำข้อมูลที่มาปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพในการทำงาน เพิ่มผลผลิต ยกระดับการบริการเพื่อลูกค้าสร้างความพึงพอใจ
6. การพยากรณ์ การพยากรณ์คือการนำข้อมูลในอดีตที่เป็นข้อมูลตัวเลขมาทำนายความต้องการของลูกค้า แนวโน้มความต้องการตลาดสินค้าประเภทต่างๆ
7. การจัดการคลังสินค้า การจัดการคลังสินค้าคือสถานที่สำหรับวางจัดเก็บกระจายสินค้าคงคลัง คลังสินค้ามีชื่อเรียกต่างกัน เช่น ศูนย์กระจายสินค้า ศูนย์จำหน่ายสินค้า โกดัง
8. การจัดการสถานที่ตั้งโรงงานและคลังสินค้า การจัดการสถานที่ตั้งโรงงานและคลังสินค้า คือสถานที่สำหรับการจัดตั้งโรงงานคลังสินค้า ศูนย์กระจายสินค้า โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้สถานที่ตั้งใกล้แหล่งวัตถุดิบ
9. การสนับสนุนอะไหล่และการบริการ การสนับสนุนอะไหล่และการบริการ คือการจัดการกิจกรรมสนับสนุนในส่วนของการจัดการชิ้นส่วนอะไหล่ เครื่องมือ อุปกรณ์ และการผลิตสินค้า วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตสินค้า การจัดการสินค้าสำเร็จรูป
10. บรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์คือภาชนะ กล่อง หีบ ห่อ ลัง พาเลท ตู้ หรือสิ่งอื่นใดที่ทำหน้าที่เพื่อการบรรจุวัตถุดิบสินค้า หรือสิ่งของไว้ภายใน
11. การจัดการวัสดุ การจัดการวัสดุคือ การศึกษาการวางแผนงานและดำเนินการทางด้านปริมาณความต้องการสำหรับกระบวนการเกี่ยวข้องกับวัสดุต่างๆ ในงานอุตสาหกรรม
12. การเคลื่อนย้ายสินค้า การเคลื่อนย้ายสินค้าคือการจัดเตรียมพื้นที่ในการจัดเก็บสินค้า การวางแผน การวางสินค้า การเคลื่อนย้ายสินค้าเพื่อลดต้นทุน ลดเวลาการเคลื่อนย้าย รวมไปถึงต้นทุนค่าดำเนินการในกิจกรรมเคลื่อนย้าย
13 โลจิสติกส์ย้อนกลับ โลจิสติกส์ย้อนกลับ คือกระบวนการรับส่งข้อมูลความต้องการ หรือการแนะนำการให้บริการการผลิตใหม่ๆ จากผู้บริโภคไปถึงผู้ผลิต ในบางกรณีจะใช้กับการส่งคืนพาเลท ตู้คอนเทนเนอร์ หรืออุปกรณ์สำหรับใส่สินค้า
14 การวางแผนการผลิต การวางแผนการผลิต คือ กิจกรรมการเตรียมในการผลิตสินค้า โดยการวางแผนนี้จะครอบคลุมกิจกรรมการจัดหาวัตถุดิบ กระบวนการในการผลิต จนวัตถุดิบนั้นเข้าสู่การผลิตออกมาเป็นสินค้าสำเร็จรูป
ขอบคุณที่รับชมรับฟังผลงานของพวกเรานะคะ